แม่1 ชั่วโมงก่อนบิน มีเมลแจ้งมาว่า flight โดน cancel เพราะว่ามีพายุไต้ฝุ่น ไอ้เหี้ย ยังไงเอ่ย จะรอดไหมฮือ
ล่าสุด
ล่าสุด flight cancel
Due to ไต้ฝุ่น
ที่ญี่ปุ่นแม่ มา cancel ตอนก่อน1 ชั่วโมงก่อนบิน ตอนที่เราอยู่ที่ gate แล้ว
ยิ้มยอ
ขอบคุณนะ
แล้วก็ไม่มีกาวไม่มีอะไรสักอย่างเลย
ทำไง ไม่มี ปล่อยเราเคว้งๆส่งเมลมาบอก อย่างเดียว ว่า cancel
หิวด้วย
ปวดหัวเลย
สรุปก็คือ cancel จริง แล้วก็ต้องมาคุยกับเคาน์เตอร์เช็คอิน เขาบอกว่าน่าจะเป็นเลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้แทน
พรุ่งนี้เวลาเดิม แม
แล้วต่อ่
1 คืน 24 ชั่วโมง หนูจะไปอยู่ไหน
แล้ว
ไม่รู้
หนูก็ไม่รู้ด้วยว่าหนูจะได้อะไรมาบ้าง
จริง หนูงง หนูช็อก
เพิ่งรู้ว่าอยากกลับไทยขนาดนี้
จริง โอ้ยราบรื่นไม่ได้สอนองไอ้บ้า อัปเดต
ในที่สุดก็ถึงคิวครับ
ใช่ ก็คือ flight พรุ่งนี้
แน่ๆ
เวลาเดิม
ประมาณนั้น
แล้วก็เขา offer โรงแรมให้
โรงแรม รถไปส่งโรงแรม แล้วก็คูปองอาหาร Japan Airlines
แต่ไม่ได้อยากได้นะ อยากกลับไทยนะจริงๆแล้ว
อยู่ดีๆก็อยากกลับไทย
จริง
แต่ตอนแรกไม่ได้อยากกลับ ก็อยากกลับแล้ว
อยากกลับขึ้นมาเลย
LA ก็พอแล้วจริงๆแล้วอ่ะ
เที่ยวครบแล้วก็ไม่เหลือแล้วนะ กลับได้แล้วจริงๆแล้วอะยังจะรั้งเราไว้อีก
LA มันแบบได้เรื่อยๆ
ได้อีก
ครั้งสุดท้ายแล้วนะ LA อ่ะวันสุดท้ายวันสุดท้ายของจริงวันสุดท้ายหลายรอบแล้ว
อ๋อ วันสุดท้าย วันสุดท้ายมา3 วันแล้ว
3 รอบ
โอเค
พรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายใน LA
สักที
คอยดูกันครับ รอรถบัสไปโรงแรมกันครับ
รถมารับแล้ว มี breakfast ให้ มีดินเนอร์ให้
Thank you so much. Have a great day.
ห้องดีมาก ห้องดีมาก นี่ กระจกเอ่ย โอ้ ใหญ่มาก ห้องใหญ่มาก
เตียงดีมากเตียงใหญ่มาก
วิวก็ ไม่รู้อะ
อยู่สนามบินครับ
ใช่ครับ ดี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  ถึงโรงแรมแล้วในที่สุดตอนนี้กี่โมง 6 โมง
เย้เย้
ตะกี่โมงอะ
ตอนนี้6:49
เย่
รู้ว่า cancel ตอนประมาณ
บ่ายโมง 20
something like that
เป็นเวลากว่า5 ชั่วโมงที่เราเคว้งคว้าง
ฝ่าฟันมา แต่สิ่งที่เราได้ก็คือห้องที่ดีมาก
จริงดีมากใหญ่มากจริงเย่
แต่เราไม่ได้อยากได้ห้องที่ดีนะ
เราอยากกลับไทยแล้ว
<laughs>
<laughs> เราอยากอยู่บนเครื่อง
ใช่ครับ
อือ
แต่อย่างน้อยเราก็ไม่เสียเงินเพิ่ม
อือ เย่
LAX ให้อะไรกับเราบ้าง
ปา ปา ปะปะ
ไปกินข้าวกัน
ไป ปึ๊บ
ตัดภาพมาที่ breakfast แล้วนะคะ เพราะว่าตอนเย็นก็คือหิวมาก
ใช่
นี่คือเมนูข้าวที่เราสามารถสั่งได้ อันเราก็ใช้อันนี้ที่ได้มา
ใช่
ก็คือในมูลค่า 25 ดอลดีมาก
ดีมาก
และคนนี้ที่ตัดสินใจยังไม่ได้ว่าจะกินอะไร
ขอเวลาแป๊บนึง
Thank you.
Thank you.
Yes, ma'am.
Thank you. โอ้โห เอาล่ะ เริ่มเลยตั้งแต่ตรงนี้ เมื่อเช้า มี front ของโรงแรมแบบพนักงานมาบอกว่า
ว่า คุณใช่ไฟเมื่อวานที่ cancel ไหม
cancel เพราะไต้ฝุ่นน่ะ วันเนี้ยอาจจะยังไม่ได้บินอีกนะ เพราะว่าไต้ฝุ่นยังอยู่
ให้โทรเช็คนะ
ให้โทรเช็คกับสายการบินว่าบินได้ไหม เรามาลุ้นกันอีกหนึ่งวันว่าจะบินได้ไหม อยากกลับบ้าน
LA วันสุดท้ายชับสาม
3 อยากกลับจริงๆ
อยู่ดีก็อยากกลับไทยแล้ว
จริง
คิดถึงแม่ แม่ถ้าแม่ดูนะหนูคิดถึงแม่
คิดถึงมากมาก
อยู่ได้เรื่อยๆเลยน้องสรุปแล้วถ้าเราอยู่อีกวันหนึ่งอ่ะ มันครบแล้วนะที่จะต้องกักตัว14มันจะใช้โควต้าที่เรา7 วันนั้น
อ๋อ
Boarding gate 157, boarding time 12:35. Okay, and the second leg, so you still don't have the gate, so you need to check.
โอเค
Okay, good, good.
ฮัลโหล boarding ครับ
ตรงนี้ เย่
เย้ไอเจแปน
<laughs>
เย้
ได้ไปแล้ว
ได้บินแล้วครับได้บินแล้วครับ
เย้ ใช่
แกะ
อาหารมาแล้ว
Beef
ชีแน่ หา
Best part of Japan Airlines
จริงหาแค่นั้นที่คุ้นเคยอ้า
Present to you
Thank you มือนี้เป็น อะไรวะ
อ่าเป็นข้าวแบบ อันนั้นอะหัวนั้นอะ มีชื่ออยู่อะที่เราชอบกินอะตอนนี้ไปกินโยชิโนยะ
อ่า
คนนอนไม่หลับครับ
อยากนอนมากๆแต่นอนไม่หลับ
Jet lag is a part of journey นะ
แน่นอน เจอกัน
สิ่งนี้
อร่อย
โยชิโนยะคือเลิศ
เลิศเลย
กักตัวเจอกันหนึ่งแมตช์
จริง
ทานเครื่องกันครับ ตลอดทางแล้วครับ ทำไงให้ไม่เห็นเขาเออนั่นแหละ
ยังได้อยู่ยังช็อปอยู่อีก
นี่เก่งมากเลย
เลิศ
เชฟ
มันราบรื่นจนกลับไม่ได้หรอก
ล่าสุดไปเจแปนกับไทยนาริตะ BKK
เปลี่ยนเครื่องค่ะอีน้อง
เป็นเครื่องบิน
จะได้กลับไหมไทยนะ ฮะกลับยากกลับเย็นไม่ต้องกลับแล้วดีไหม
Number one ค่ะ
Number one ไม่แผ่วเลยตั้งแต่ LA มาจนถึงญี่ปุ่นเนี่ย
ไปลุ้นกันต่อที่ BKK ไปลุ้นกันที่เครื่องใหม่ก่อน
จริง
นั่งรอเปลี่ยนเครื่องกันฮะ ออกจากเครื่องเดิมฮะ เปลี่ยนเป็นเกตข้างๆ ไม่ไกลแต่ว่า จากที่บอร์ด6 โมง
ครึ่ง
6 โมงเฉยๆ
เอ้ย6 โมงเครื่องออก6:30เป็น
เวลาใหม่เป็นบอร์ด2:30 2 8:30 2 ทุ่มครึ่ง
อืม แล้วเครื่องออก3 ทุ่ม
something
ทำไมต้องเป็นเลนนี่ทุกทีนะคะเนี่ย ฮึฮึมันเป็นไง
ใจเย็น
โอเคโอเค
ใจเย็น ไปละ ติดนะคะ
ลงเครื่องปุ๊บก็เป็นแบบนี้เลย ใช้เอกสาร3อย่างก็คือ COE confirm ของโรงแรมแล้วก็ ต่อแปะ เขาก็จะตรวจเอกสารนู่นนี่นั่น ตรวจเสร็จแล้ว
ก็จะได้ไอ้ใบสีชมพูชมพูมาเขาก็จะแบบเช็คเอกสารแล้วก็ถามรายละเอียด detail นู่นนี่นั่น
อืม
ได้เร็วมากเพราะว่าเจ้าหน้าที่สายทำงานดี
ใช่
ยก ยก
เยี่ยมเยี่ยม
เราต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่ที่ทำงานจริง
ใช่
สวัสดีค่ะ ตรงนี้แบบว่าเขาเช็คว่า quarantine จะได้กี่วันนี่ for 7 days ค่ะ แอ้ว รอไอ้นุนกัน รับกระเป๋าแล้วฮับ
เยี่ยม
ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทิติยู roommate number one ของเรา
รูเมทที่รัก เออ
love เลย
รวมที่สุดแป๊บนึง
ไปตามหารถโรงแรมกันฟรุมเช็คใบว่าโรงแรมอะไร แล้วก็ตามคุณพี่ไปเลยครับ
ใช่ออกมา
gate 10 เท่านั้น
ที่ gate 10 only
ไปฮะ การเดินทางของฉันและ เอ๊เจ็บไหม
จ้า sorry ไม่เจ็บ
การเดินทางอันยาวนานของเรา
ได้
เริ่มต้นขึ้นใหม่แล้ว
โอ้ร้อนอึบเลย
นี่คือการเดินทางบทใหม่
แม่ร้อน
นี่คือทริปกลับมาเยี่ยมคุณแม่